Alright, ladies and gentlemen, welcome to War Thunder again สุดเฮียเสียผมกับผมนายสุชนอยู่เกม <laughs> War Thunder ครับเกมฟรีที่พวกคุณหาได้ทั้งใน Steam หรือว่าในบล็อก War Thunder พี่คุณหาใน Google ก็เจอแล้ว หรือว่าจะใช้ลิงก์ใต้ล่างนี้ในการสมัครเกม แล้วก็ดาวน์โหลดเกมนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างสูงอย่างมากนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะผมเป็นไงบ้างนะครับ วันนี้นะครับก็ขออนุญาตแถมอีกตัวหนึ่งนะครับของทางฝั่งของอังกฤษอีกอันนึงนะครับผมอีกคันหนึ่งนั่นคือ Cromwell 5 RP3 นะครับผมมันก็คือ Cromwell ทั่วๆไปนะทุกท่านนะครับเป็น Cromwell 5 นะครับที่อยู่ในเรตติ้งเดียวกันกับไอเจ้า rank 2ด้วยนะครับอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ Cromwell นะครับผมเรื่องราวของมันครับมันเริ่มต้นในช่วงประมาณปี 1946 นะครับทางวิศวกรนะครับผมชาวอังกฤษได้มีการออกแบบครับแล้วก็ติดตั้งจรวด RP3 โดยที่มีแรงบันดาลใจครับมาจากเหล่ารถถังนะครับที่ทำการติดจรวดไว้บนหัวอย่างที่เช่นเจ้าคาริออฟครับเชอร์แมนนะครับที่ทำการติด rocket ไว้บนหัวตัวเองนะครับไอ้เจ้าตัวนี้อยู่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับผมซึ่งเป็นรถถังคันหนึ่งที่แพงมากๆนะครับผม โอเคครับ แล้วก็หลายๆคันครับแม้กระทั่งทางฝั่งรัสเซียเองก็เช่นกันนะครับผม ก็เริ่มเรื่องแล้วก็คือได้ทำการเลือก Cromwell 5 นะครับเป็นตัวฐานหลักของมันนะครับแล้วก็ทำการติดสายลำเลียงหรือว่าสายลำเลียงจรวดเนี้ยนะครับผมไว้บนหัวของ Cromwell 5 นะครับพอเป็นอย่างนี้เสร็จปั๊บนะครับได้ทำการทดลองแล้วก็ทดสอบดูนะครับผลออกมาก็ถือว่าโอเคแต่ว่าไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายครับเพราะว่าเนื่องจากว่าสงครามมันจบไปแล้วนะครับ โอเคนะครับเท่ากับว่าโครงการตรงจุดนี้จึงไม่ค่อยได้เห็นนะครับผมโอเคนะครับและเรื่องราวของมันก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมข้อมูลตรงจุดนี้นะครับหลายๆคนน่าจะว่าพี่ครับพี่ครับพี่หาจากไหนมาก็ง่ายๆนะครับผมหามาจากWar Thunder เองนะครับที่ทำการติด ได้ทำการเล่าเรื่องราวของมันนิดหน่อยสำหรับเจ้า Cromwell 5 นะครับ RP3 ตัวนี้นะครับสำหรับในเกมนี้นะครับผมมันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผมมันมาตั้งแต่ Flaming Arrow นะครับค่อนข้างจะนานพอสมควรเลยนะครับแล้วทีนี้นะครับผม RP3 นะครับผมมันก็เป็นจรวดนะครับหนึ่งนะครับผมที่ไม่สามารถที่จะ ปรับมุมองศาได้ทุกท่านนะครับเห็นอย่างนี้มันไม่สามารถปรับมุมองศาได้เลยนะครับไม่ว่าจะซ้ายขวาหรือแม้กระทั่งขึ้นลงล่างนะครับผม เท่ากับว่า rocket ตรงจุดนี้คือแบบเป็นแบบ fix นะครับผม fix อย่างของแท้จริงเลยนะครับผมไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับผม fix ของแท้เลยอันนี้นะครับ เท่ากับว่าเราจำเป็นต้องใช้ตัวของเราเองในการปรับมุมองศาของมันนะครับซึ่งแน่นอนว่าในบางสถานการณ์ในบาง พื้นที่บางแผนที่บาง map เนี้ยมันไม่ค่อยมีมุมให้เราปรับตรงจุดนี้เท่าไหร่หรือแม้กระทั่งปรับแล้วอาจจะเราจะโดนสอยเสียเองนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ทั้งตัวในการปรับมุมองศานะครับผมโอเคนะครับสำหรับเจ้า Cromwell 5 นะครับมันเป็นพรีเมียมนะครับใน rank 2นะครับมันก็อยู่ใน Beginner ของ British นะครับผมในแพ็กเกจตรงจุดนี้คุณก็จะได้ Cromwell 5 และก็ได้เจ้า Avenger Mark 2 มาด้วยนะครับผม แล้วก็ได้ไอ้เจ้า PB Account เนาะไม่จำว่ากี่วันนะครับ แล้วก็เซเวลนิดๆหน่อยในฐานะเป็นbeginner pack ของทางฝั่งของอังกฤษเขานั่นเองนะครับผมสำหรับข้อมูลในเกมนี้นะครับ Cromwell 5 RP3 Rank 2ทางฝั่งอังกฤษเรตติ้ง 3.3 จัดว่าเป็นรถถังพรีเมียมนะครับ เป็นรถถังขนาดกลาง มีขนาดปืนใหญ่ 75 มิล OQF Mark 5 นะครับสามารถบรรจุกระสุนได้ 75 นัด smoke grenade ครับทั้งหมด 6 ลูก 6 ลูกนี้ครับใช้ทีละลูกนะครับผมเท่ากับว่าคุณสามารถใช้ได้ทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ มี rocket นะครับผมขนาด 152 มิล RP3 4 ลูกนะครับ เป็นแบบ fix ตายตัว แล้วก็มีปืนกลนะครับ 7.92 มม ความเร็วในการหมุนป้อมปืนนะครับ 23.1 องศาต่อวินาทีนะครับ ถือว่าโอเคนะ เร็วดีเหมือนกันระดับหนึ่งนะครับ อัตราการโหลดกระสุนนะครับ 5.4 วินาทีกรอบครับด้านหน้าครับตรงตัวครับจะหนาอยู่ที่ 63.5 มิลครับ ตัวสีแดงๆเห็นไหมครับ แดงๆตรงนี้ แต่ตรงนี้ 25.4 มิลนะครับ แต่ผมบอกตรงๆนะครับว่าอันนี้ไม่ค่อยช่วยอะไรคุณมากมายแล้วทุกท่านนะครับผมบอกไว้อย่างนี้เลยนะครับ ข้างๆครับตรงนี้นะครับ 44 มิลนะครับ ตรงนี้ 32.32 มิลนะครับผมส่วนสีเหลืองๆส่วนด้านท้ายนะครับ 25.4 มิลนะครับผม ตรงตูดนะครับ 32 มิลนะครับ ป้อมปืนครับด้านหน้า 64 มิลครับ ด้านข้าง 51 มิลครับ ด้านหลัง 44 มิลนะครับผม โอเคนะ ประมาณนี้ทุกท่านนะครับ หลังคาเพดานหลังคานะครับ 20 มิลนะครับ ตอนนี้ก็ 14 มิลนะครับผม แถวๆนี้นิดหน่อยนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเกราะของ Cromwell นะครับ มันไม่ค่อยช่วยอะไรคุณมากมาย เพราะว่าในเรตติ้งของคุณเนี่ยจะเจอพวก T34 แล้วก็เจ้า Panzer 4 ซึ่งแน่นอนว่า Panzer 4 นั้นมันยิงเราเข้าได้อย่างแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับ น้ำหนักรวมอยู่ที่ 28.2 ตัน กำลังเครื่องอยู่ที่ 600 SP ที่ 2,550 RPM Max Speed ครับอยู่ที่ 52 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอกาสการถูกตรวจจับ 85%นะครับ Modification ของมันนะครับผมจะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ Artillery อยู่ tier 4 แล้วก็ Smoke Grenade อยู่ tier 4 นะครับผม แล้วก็ Smoke Shell ก็มีเช่นกันนะครับผมอยู่ tier 4 นะครับผม กระสุนนะครับจะมีทั้งหมด 4 แบบนะครับ กระสุนแรกพวกคุณนั้นจะเป็นกระสุน AP นะครับ กระสุนที่ 2 ก็คือ AP CPC M61 Shot SE และก็ Smoke Shell นะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ M61 Shot นะครับ AP CPC ตัวนี้นะครับผม เพราะว่ามันเจาะเกราะสูงถึง 103 มิลเลยนะครับ ส่วน AP นั้นสูงสุดอยู่เพียงแค่ 91 มิลนั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือนี้นิดหน่อยนะครับผมประมาณนี้ Rocket นะครับ นี่ครับผม RP3 นะครับผม นี่ครับ ความเร็วอยู่ที่ 350 เมตรต่อวินาที แล้วก็การเจาะเกราะสูงถึง 75 มิลนะครับ แต่ทีนี้อานุภาพมันนะมันค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มันสามารถที่จะทำลายรถถังได้ภายในนัดเดียวนะครับผม ค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งเลยนะ แต่เพียงแค่ว่ามันค่อนข้างจะเล็งยากมากๆนะครับผม อันนี้ปืนกลครับ 13 มิลนะครับ ไอ้ smoke grenade นะครับ6ลูกนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นพรีเมียมนะครับผมเราจึงได้แบบว่าเวลาคุณซื้อมาแล้วครับพวกตรงจุดนี้จึงไม่จำเป็นที่ต้องวิจัยอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับคุณก็ได้ตรงนี้เป๊ะๆเลยนะครับ camouflage นะครับผมจะมีหลากหลายแบบนะครับสีนี้ที่ท่านเห็นนะนี้เรียกว่าสี standard นะครับสี basic นะครับ basic desert Sicilian Thai color North African bicolor North African tricolor El Alamein European Winter Unicolor Winter นะครับผมโอเคครับประมาณนี้นั่นเองนะครับ ส่วนค่าซ่อมนะครับ Arcade ครับจะอยู่ที่ 1,370 Silver Realistic ครับจะอยู่ที่ 1,790 Silver Simulator นะครับจะอยู่ที่ 2,200 Silver นะครับผมประมาณนี้นั่นเองนะครับผม โอเคครับในส่วนของเรื่องของการใช้ rocket นะครับผมขออนุญาตใช้ใน test ได้นะครับผมจะได้อธิบายทีเดียวเลยครับว่ามันจะลงประมาณไหนนะครับ โอเคนะครับผมนี่คือ rocket นะครับทั้ง4ลูกของเราที่ติดอยู่บนหัวแต่อย่างที่ผมบอกครับว่ามันไม่สามารถที่จะปรับมุมองศาได้เลยนะครับไม่ว่าจะขึ้นลงหรือไปทางซ้ายขวาเราจะทำการต้องใช้ทั้งหัวนะครับในการหันซ้ายหันขวาเท่านั้นเองนะครับผมโอเคนะครับ แบบนี้ ค่อนข้างใช้ยากนะครับผมแล้วก็สิ่งนี้คือรายละเอียดของมันนะครับผมจุดตกของมันจะอยู่ราวๆประมาณ400จนถึง500เมตรนะครับนี่คือจุดตกนะครับแต่ว่าถ้าคุณนะครับจำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับต้องศัตรูนั้นต้องอยู่ในระยะประมาณ300เมตรขึ้นไปจนถึง500เมตรนะครับผม นั่นคือระยะนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นระยะแบบนี้นะครับนั่นคือถ้าแบบว่ามันยิงข้ามหัวประมาณของศัตรูไปเลยนะครับผมเนี่ยไอ้150นะครับอันนั้นก็คือจะได้ว่า280เนาะ280ใช่ครับประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็ เนื่องจากว่ามันทำการยิงจากซ้ายบนก่อนนะครับซ้ายบนซ้ายล่างขวาบนขวาล่างตามลำดับตามนี้นะครับพวกซ้ายบนกับขวาบนนะครับมันจะมีความสูงที่สูงกว่าเท่ากับว่ามันจะได้ระยะอยู่ที่เราจุดตกมันอยู่ที่500เมตรเป๊ะๆนะครับส่วนข้างล่างนะครับจะราวประมาณ450มั้งจะไม่ได้แล้วนะครับอยู่ราวประมาณนั้นนะทุกท่านนะครับผม แน่นอนว่าซ้ายล่างกับขวาล่างของเรานั้นจะมีโอกาสยิงศัตรูได้นะครับผมมากกว่าซ้ายบนกับขวาบนอีกนะครับซ้ายบนกับขวาบนนั้นจะอยู่ว่าเป็นระยะที่ ในระยะไกลนะครับผม เนี่ย สังเกตได้เลยครับประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับผมประมาณนี้นั่นเองนะครับนี่คือซ้ายบนนะครับ แต่ทีนี้ครับมาดูที่ซ้ายล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าซ้ายล่างนะครับกับขวาล่างนั้นมันจะมีองศาที่ต่ำกว่ามีมุมที่ต่ำกว่าเท่ากับว่ามันจะมีโอกาสที่จะยิงในระดับที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับแนวราบมากที่สุดนะครับผม แต่ทีนี้นะครับผมถ้าศัตรูนั้นมันอยู่ว่า ประมาณ น้อยกว่า280อะครับผมจนถึง0เมตรนั่นคือใกล้ตัวเราอะครับผม มันจึงว่าศัตรูนั้นจะข้ามหัวศัตรูไปเลยอะครับผมเอาแบบเนี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใช้ยากนะครับ เพราะว่าศัตรูนั้นต้องอยู่ในระยะ range ของเรา ผมจะย้ำในเรื่องของระยะ range ของ rocket ไว้เสมอนะครับ เพราะว่า มัน ค่อนข้างจะใช้ยากเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถปรับมุมองศาได้นะครับ โอเคนะครับผม ยากพอตัว ยากพอตัวเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือเราก็เป็นพรีเมียมนะครับผม เราก็ถือว่าถ้าเราบางคนบอกว่าเราก็ไม่มีก็ได้นี่หว่า เราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณใช้เป็นก็ถือเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าคุณใช้ไม่เป็นก็ไม่เป็นไร เพราะว่าสุดท้ายคุณก็ยังมีปืนใหญ่ของคุณอยู่ดีนะครับผม โอเคครับผม ศักยภาพมันก็เหมือน Cromwell 5ทั่วๆไปนะครับ มันมีความเร็วในการพุ่งออกไปค่อนข้างจะดีที่สุดนะครับผม แต่ว่าถอยหลังนั้นอยู่ที่ราวๆ-3ประมาณนี้ครับผม รถถังคันหนึ่งนะครับ ที่ถอยหลังช้ามากทุกท่านนะครับผม -2 -3 ถ้าจะให้เราอารมณ์เหมือนเจ้า Panther นะครับ ที่พุ่งหน้าได้ค่อนข้างโอเค แต่ถอยหลังนั้นเรียกว่าแย่มากนะครับ พวก Panther น่าจะเป็นยกเป็น Panther 2นะครับผมที่ถอยหลังกำลังโอเคเลย หมุนป้อมปืนถือว่าเร็วอยู่นะ เอาตามจริง แต่ว่าคุณอย่าไปหวังอะไรกับเรื่องนี้มาก เพราะว่าสุดท้ายเนื่องจากว่าคุณไม่มี STAB นะครับ เท่ากับว่าเรานั้นเราต้องใช้ดวงเรา ถ้าเราสามารถตั้งกล้องเล็งได้ก่อนก็ถือว่าชนะไป แต่ถ้าเราตั้งกล้องช้าก็ถือว่าแพ้นะครับ ถ้าเราเล่นอยู่ในแนวหน้า ผมว่าแนะนำว่าให้อยู่ในแนวหลังแล้วก็คอยช่วย support เพื่อนจะดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็ถามคนทางฝั่งอังกฤษมาแล้วก็จากประสบการณ์ส่วนตัวผมแนะนำให้เป็นอย่างนี้จะดีที่สุดนะครับผม ระยะนี้น่าจะไหวอยู่มั้ง 450 ได้อยู่ เดี๋ยวนี้มันวัดอย่างนี้ได้ด้วยเนี่ยนะครับผมดีเลย 500 เมตรจุดตกพอดี เมื่อกี้เห็นแวบๆตรงเนี้ย ตรงนี้เท่าไหร่วะ โอเค ถอยละ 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 ตรงนั้นเยอะมาก เยอะมากๆแล้ว เพื่อนกูนี่ก็โถดจัง คือเดี๋ยวผมบอกไปว่าเรานั้นค่อนข้างจะบางนะครับ แล้วก็มุมที่ฉลับออกไปเนี่ยไม่มีเลย แล้วอารมณ์ถ้าให้พูดถึงอารมณ์มันก็เหมือนเป็นเจ้า Panzer 4 แต่ทีนี้ Panzer 4 นะครับ มันยังยิงแรงกว่าเรา แต่เพียงแม้ว่ามันจะหมุนป้อมปืนช้ากว่าเราก็ตามแต่ โอเค ได้หนึ่ง ตะกี้ยิงติดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ โอ้โห รัวๆจ้า ถอยขึ้นรัวๆเลย ศัตรูส่วนใหญ่น่าจะออยอยู่แถวตรงนั้นอะ ไม่ค่อยอยากจะโผล่หน้าไปมากอะ เดี๋ยว ไม่มีสแตปอยู่แล้วฮะไอ้พวกนี้ น่าจะเป็นเรื่องปกติของเราไปเลย อยู่หลังเพื่อนน่าจะดีที่สุดนะเนี่ย โอ้ย เอื้อข้างๆว่ะ ประมาณนี้ทุกท่านนะครับผม เอาว่าก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับใครที่ เรียกว่าอยากมีแบบว่าเป็นพรีเมียมสักคันหนึ่งนะครับในการช่วยในคุณในการปั่นนะครับ และหนึ่งจนถึงแรง3ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ไม่ได้แย่หรือว่าเสียหายอะไร มีไอ้เจ้าล็อกเก็ตนี้ก็เอาไว้ก็เป็นอาวุธพิเศษไปแล้วกันนะครับผม นานๆที่จะใช้ แล้วก็ใช้ในบางกรณีเท่านั้นนะครับ ผมบอกตรงนะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยครับ ใช้ล็อกเก็ตเนี่ย <laughs> โดนคันหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วท่าน บางตานี่ยิงแทบไม่โดนด้วยซ้ำไป โอเค ถอยหลังช้ามาก โอเค ควันเยอะเหลือเกิน โอเคไดเวอร์ เรากระสุนหน่อยนะไม่ได้ละ โอ้พี่เอ้ยช้าเหลือเกิน รถถังกูบางหานี่เลยเหรอวะเนี่ยดูเบามากเลยเนี่ย Help Help me please Help me please ไม่มีใครช่วยกูเลยอะ เอาไงดีวะมันผมฟิกผมตีลังกากลับแล้ว <laughs> เอาไงดีอะ ฟลิปกลับก็ไม่ได้ด้วยอะ ผมว่ามันในอนาคตอะควรจะมีพวก ARV เข้ามาช่วยหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> มีมุมนี้ด้วย <laughs> ให้ตีลังกากลับด้วย <laughs> ยิงไม่ได้ด้วยเนี่ย <laughs> เอา assist เฉย โอ้ เออชนะละ <laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะ <laughs> นอนกิ้งกิ้ง <laughs> เออ ชนะโดยที่แบบว่าแทบไม่ค่อยทำอะไรมากมาย <laughs> แล้วก็เข้าตรงนู้น วัดระยะเล้ง300ได้อยู่ เนี่ยครับ ก็คือระยะของเรากับศัตรูเนี่ยต้องอยู่ประมาณเนี้ย <laughs> ซึ่งมันค่อนข้างจะ เยอะมาก ฟัก เมื่อกี้เหมือนโดนสักอย่างหนึ่งนะ เมื่อกี้ Panzer 4โอเค เก็บ2เราต้องรักษาระยะห่างครับ แล้วก็ให้เพื่อนเรานำนับหน้าดีกว่า เพื่อนกูยิงโดนใครยิงกู ถอยหลังลบถอยหลังช้ามากครับ-3ช้ามากๆ โอเค ถอยมาเลย ผมว่าคงไม่มีทางขวาหรือข้างบนนะ เอา M10 เดี่ยง เกิดอะไรขึ้นวะ ระยะนั้นได้เปล่าวะ ช่วยเพื่อน บึ้ม เรียบร้อย3คันละ ใช้ยากมาก ใช้ยากโคตรๆเลยอะ ระเบิดนะครับ ใช้ครั้งละลูกนะครับผม ยิงจากด้านหน้าของป้อมปืนนะครับ ไม่ใช่จากตรงตัว ให้เพื่อนรับหน้าไปก่อนนี่แหละง่ายดี Cromwell เป็นประเภทที่แบบว่าเนื่องจากว่าเราบางมากทุกท่านเห็นอย่างเงี้ย เราบางค่อนข้าง มากๆเลยแหละอารมณ์เหมือน Panzer IV ที่ด้านหน้านั้นไม่ค่อยมีอะไรที่จะช่วยชีวิตคุณเท่าไหร่เลย โอ้สอง โอ้เยอะมากเลยตรงนั้นอ่ะเห็นปะ ammo เฮ้ย ammo ไม่พัง ช่วย เพื่อนกูช่วยไม่ได้นะ โอ้ย KV ก็มาว่ะ อยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งอะหลายตัวเลยแหละไม่ใช่ตัวเดียว เนี่ย KV ชี้ฮอไรซันพังโอเคโอเค support เพื่อนได้ โอ้ช่วยได้จริงๆว่ะเพื่อนเอ้ย KV ตรงนั้นด้วย KV อ่ะประเด็นอยู่ที่ว่าไอ้นั่นคือ KV อ่ะกับดิกเกอร์สองตัวใช่ป่ะลิกเกอร์เหรอตะกี้กูเห็นผิดหรือเปล่าวะ อาร์เตียรี่โอ้ยห่วยเหลือเกินพี่เอ้ย ไปไหนไม่ได้อะเอาตามจริง ที่นั่นก็ KV บ้านบนก็มีด้วยวะ ใช่เปล่าวะ เออใช่จริงๆด้วย อยู่นั้นได้ไหนตั้งแต่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็น เอาแล้ว Cromwell ยิงก็ไม่ถึงหรอกทุกท่าน ชัดเลยว่าเพิ่งเล่น นั่นอยู่ไอ้นั่น KV อ่ะ เดี๋ยวนะ KV มัน ป้อมปืนมันยิงแทบไม่ค่อยเข้าอ่ะ ประเด็นอยู่ตรงนั้นน่ะ เย็บเกือบตายหาแล้วกู200ป่ะ ประมาณนี้ เอื้อ โอเคครับผม ยักษ์แพนเซอร์ 38T โอ้ยยิงจากแดนไกลเหลือเกินพี่เอ้ย โอเคทุกท่านนะครับผมก็ขอไว้เพียงประมาณนี้ด้วยกันสำหรับเจ้า Cromwell 5 RP3 นะครับ มันก็เป็นพรีเมียมคันหนึ่งนะครับที่เราต้องไปซื้อก่อน มันเป็นตัวหนึ่งที่รับกระสุนได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม พยายามอยู่แนวหลังหรือว่า support เพื่อนจะดีที่สุดนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็มันก็มี rocket เราซื้อ rocket เอาตรงนี้เป็นแบบ fix นะครับ ก็ถ้ามันไม่อยู่ในระยะของมันก็ยากที่จะยิงเข้านั่นเองนะครับผม แต่ว่าถ้าโดนยิงเข้าปั๊บเนี่ยก็คือเรียกว่านัดเดียวแน่นอนนะครับผม ถือว่าร้ายแรงมากสำหรับ rocket แบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ โอเคครับ งั้นก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับหลายท่านนะที่คิดกำลังจะซื้อรถถังคันนี้ หรือว่าจะใช้ rocket หรือแม้กระทั่งการเล่นของมันนะครับผม หวังว่าจะมีประโยชน์ในส่วนนี้ในการรวบรวมข้อมูลของท่านเองนะครับผม หวังไว้ว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ งั้นก็วันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ